โอ้โห คุณผู้ชมครับ มะนาวโคตรดกจริงๆเลยต้นนี้ ลูกใหญ่โตไวผิวเนียนสวย เป็นพุ่มเป็นพวง แบบนี้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำครับผม ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล บ้านใครที่ปลูกมะนาวแล้วนะครับผมยังไม่ติดดอกไม่ออกผล ลองทำวิธีนี้ได้เลย เพราะว่าบ้านพ่อเพลินทำแล้วเห็นผลจริงๆครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำมาทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา อย่างแรกก็จะมีนี่ครับ น้ำปลาร้าครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เราสามารถนำมาบำรุงมะนาวของเรา ให้ ติดดอกออกผล ลูกดกน้ำเยอะ ในน้ำปลาร้าจะมีโปรตีนแคลเซียมวิตามินสูง และธาตุอาหารอีกมากมายครับที่อยู่ในน้ำปลาร้า ทำให้ ต้นมะนาวของเราใบเขียวขั้วเหนียว และยังสามารถเร่งดอกเร่งผลได้ด้วยนะครับ อย่างที่สองเราจะใช้นี่ครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ ผงชูรสก็จะมีประโยชน์มากมาย ทำให้ต้นมะนาวหรือว่าใบมะนาวของเรา ใบเขียวขั้วเหนียว เร่งดอก และ เร่งรากด้วยนะครับ อย่างที่3นี่เลยครับที่ขาดไม่ได้ก็คือ ไข่ไก่ เราจะใช้ไข่ไก่นี่ครับ ในไข่ไก่จะมีโปรตีนมากมายกับต้นพืช เราจึงนำ มาบำรุงมะนาวให้มะนาวของเรา ลำต้นแข็งแรง ลูกดก ออกดอกออกผลให้เรา ได้ตลอดทั้งปีครับ เราจะใช้แค่3อย่างนี้นะครับ ในการบำรุงมะนาวของเราในวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล น้ำเยอะ ลูกดก เก็บกินได้ตลอดทั้งปี และอีกอย่างก็คือ ยังดกจนกิ่งแทบหัก อีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ไข่ไก่ครับ เราจะใช้ไข่ไก่ก่อนนะครับ ในการทำปุ๋ย นั่นก็คือแบบนี้เลยครับ ให้เราตอกไข่ไก่ลงไปแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเปลือกนี้เราไม่ต้องทิ้งนะครับ เรานำไปตากแดด ไว้ทำเป็นปุ๋ย หรือว่าไล่แมลง ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาใส่โมโนโซเดียมกลูตาเมตครับ ผงชูรสเราใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ 1 ช้อนพูนๆแบบนี้นะครับ ช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ก็เหมือนกันครับ ให้เราใส่ลงไปครับ 1 ช้อนแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนเลยครับ คนส่วนผสมทั้ง 3 อย่างให้เข้ากัน แบบนี้เลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆในการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่น้ำเยอะแบบง่ายๆครับและอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องหมักเลยนะครับ สามารถนำไปใช้กับต้นมะนาวของเราได้เลยนะครับ นี่ครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามา 2 ลิตรนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วให้เราปิดฝาครับเขย่าส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวที่เราจะฉีดพ่นได้เลยนะครับ
แบบนี้ก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ ฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวแบบนี้รับรอง มีมะนาวให้ติดดอกออกผลตลอดทั้งปีแน่นอนเลยครับ และอย่างหนึ่งก็คือเก็บกินไม่หวาดไม่ไหวนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวให้ติดดอกออกผลในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม